คือง่ายๆเลยว่าไม่มีเจตนาที่จะทำ อนาจารหรือว่าเอาน้องๆมา อับอายขายหน้า อะไรประมาณนี้ แต่คือที่ทำก็คือเพื่อพิสูจน์ว่าสินค้าของเราใช้ได้และเห็นผลจริงทันตา
ในในตัวของผลิตภัณฑ์เนี่ยยังสามารถใช้ได้
ใช้ได้อยู่ฮะใช้ได้อยู่เหมือนเดิมเพราะเราเป็น
ไม่ได้สั่งห้าม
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 สั่งห้ามหยุดหยุดหนึ่งวันเพราะพรุ่งนี้ถ้าเราพิมพ์สติ๊กเกอร์เสร็จเราก็ เราก็ขายได้ทันทีเลย
คงสามารถจะแก้ฉลากได้ในสองวันแล้วก็อย.คงจะ อนุญาตให้จำหน่ายได้นี่ก็คงจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับเพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องมีการพิจารณาดำเนินคดีกันก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะไปดำเนินการในส่วนอื่นๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่อายัดไว้ก็ยังคงต้องอายัดอยู่ต่อไปนะครับจนกว่าการดำเนินคดีจะแล้วเสร็จนะครับหลังจากที่ได้มีการตรวจสอบ ย้อนหลังเนี่ยก็ปรากฏว่าพบว่า เจ้าของผลิตภัณฑ์รายเดียวกันนี้ เคย ได้ มีการกระทำฝ่าฝืนในเรื่องของการโฆษณามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ถึงลูกถึงคนครับวันนี้แน่นอนครับต้อง คุยกันเรื่องของการเปิดตัวครีมกระชับทรวงอกนะครับซึ่งเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมคงจะเห็นข่าวแล้วก็คงจะจำได้ กลายเป็นเรื่องเป็นราวก็เพราะว่าหนึ่งวิธีการสาธิต ซึ่งทางบริษัทเขาอ้างว่าต้องการพิสูจน์ว่าการนวด กระชับทรวงอกด้วยครีมของเขาแล้วเนี่ย จะทำให้ทรวงอกเนี่ยกระชับ มีการเปิดเสื้อ โดย วัด ช่องห่างของหน้าอกจากสามนิ้ว แล้วพอหลังจากนวดผ่านไปสิบห้านาทีก็เหลือสองนิ้ว เขายืนยันว่าจะทำให้มันกระชับขึ้น แต่มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวครับ เป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นว่าหนึ่งก็คือการวิพากษ์วิจารณ์และการดำเนินคดีในข้อหากระทำการอันควรอับอายขายหน้า อันนั้นคือตำรวจดำเนินคดีนะครับหมายถึงว่าการเปิดตัวการสาธิต วิธีการที่เอาผู้หญิง ไปเปิดหน้าอก กลางโรงแรมแล้วก็มีการถ่ายภาพโดยสื่อเอาไปปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ ถัดมาก็คือ ข้อสงสัยเรื่องการอ้างสรรพคุณเกินจริงไปหรือเปล่า โฆษณาเกินจริงไปหรือไม่ แล้วก็นำมาซึ่งการดำเนินคดีโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับหรือว่าอย.ในข้อหาล่าสุดเนี่ยอย.เขาบอกนะครับว่า จะไปแจ้งความกับตำรวจเศรษฐกิจนะครับ แจ้งจับบริษัทเซนเฮิร์บคอสเมติกที่ว่านี้ในฐานะผู้ว่าจ้างผลิตและก็จำหน่าย ในสามข้อหา หลักๆอธิบายง่ายๆก็คือข้อที่หนึ่งก็คือเครื่องสำอางที่ฉลากแจ้งชื่อผลิต ไม่ใช่ความจริง เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นเครื่องสำอางปลอม สองเครื่องสำอางที่มีการแสดงฉลากไม่ถูกต้อง และสาม การโฆษณาที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิด คุณภาพสภาวะปริมาณและสาระสำคัญอื่นของสินค้า อีกสองข้อหาเนี่ยดำเนินคดีกับเจ้าของสถานที่ผลิตนะครับก็คือคุณจิตเจริญวิเศษแพทยา ในข้อหาเครื่องสำอางที่ฉลากแจ้งชื่อผู้ผลิตไม่ใช่ความจริง ถือเป็นเครื่องสำอางปลอม และเครื่องสำอางที่มีการแสดงสลากฉลากไม่ถูกต้อง นี่คือล่าสุด ในขณะที่บริษัทเขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาส่งขายต่างประเทศมา หกเจ็ด ปีแล้ว เขาบอกว่าเพิ่งจะมาทำตลาดในเมืองไทย แล้วก็กำลังจะวางขายในห้างสะดวกในร้านสะดวกซื้อ ความจริงเขากำหนดด้วยซ้ำไปว่าวันที่สองนี้เนี่ยจะไปสาธิตอีกครั้งหนึ่ง ที่ ลานกิจกรรมของเมเจอร์ เพื่อจะให้เห็นถึงสรรพคุณของครีมกระชับทรวงอกของเขา แต่คราวนี้จะเอาคนที่สูงอายุหน่อย ห้าสิบหกสิบ ไปพิสูจน์ เขายืนยันว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีส่วนสำคัญของสมุนไพรกวาวเครือ พันธุ์พิเศษ ที่เขาคิด แล้วก็ลงทุนปลูกในเมืองไทย สุดท้ายเขาบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีนาโนนะครับนาโนเทคโนโลยีก็คือเทคโนโลยีที่มันเล็กมาก และเขายืนยันว่ามันสามารถที่จะแทรกเข้าสู่อณูของผิวหนังได้ดี นี่คือเหตุผลของเขา ข้อสงสัยแน่นอนครับก็จะมีข้อสงสัยว่า โฆษณาเกินจริง การที่ไปนวดอย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะใช้ครีมหรือใช้น้ำมันอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้มันกระชับอยู่แล้ว เต่งตึงอยู่แล้วถ้าเกิดนวดอย่างสม่ำเสมอ แล้วบางคนบอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าการนวด ที่เห็นในสิบห้านาทีอาจจะเป็นเพราะว่ามันเกิดอาการบวม หรือว่าช้ำ มีคำถามตามมาเยอะเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างเป็นทางการก็คือว่าการทดสอบทางคลินิก ถ้าจะขายสินค้าแบบนี้เนี่ยน่าจะต้องผ่านการทดสอบทางคลินิกแปลว่าอะไร ก็แปลว่าต้องมีการให้ คนที่เอามาทดสอบแล้วก็ใช้ยา ยาจริงยาปลอมโดยคนนวดก็ไม่รู้แล้วก็มีจำนวนที่มากพอสมควรผ่านขั้นตอนกระบวนการ เพื่อยืนยันผลและต้องมีนัยยะสำคัญ วันนี้ก็เลยใช้เวทีตรงนี้แหละครับเชิญทั้งผู้ผลิต หรือว่าผู้จำหน่าย หรือว่าผู้ที่เปิดสาธิตแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราว มาคุยพร้อมๆกับผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่งต้องใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญก็เพราะว่า ท่านหนึ่งเป็นคุณหมอที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้โดยตรง อีกท่านหนึ่งเกี่ยวข้องกับแพทย์แผนไทย เพราะว่ามีเรื่องของสมุนไพรกวาวเครืออยู่ด้วย แล้วท่านก็เคย ผลักดันเคยอธิบายให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของการตบหน้าอกหรือว่าตบนมแต่นั่นเป็นการออกกำลังกาย วันนี้จะได้คุยกันครบถ้วนนะครับผู้ร่วมรายการท่านแรกนะครับกรรมการบริหารฝ่ายการตลาด บริษัทเซนเฮิร์บคอสเมติก คุณปริศนาพายแสงหรือว่าคุณปุ๊กกี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถัดมานะครับ กรรมการบริหารบริษัทเซนเฮิร์บ คอสเมติกนะครับฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับคุณสุเทพศิลปางามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และสุดท้ายทางด้านนี้นะครับ ท่านเป็นบอกว่าเป็นกับกรรมการบริษัทคอสมาพรอฟจำกัดใช่ไหมครับ
ครับ
ในฐานะเภสัชกรนะครับคุณเชษฐ์ดวงจีนาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และด้านนี้นะครับถัดมานะครับท่านแรกหัวหน้าสาขาวิชาศัลยศาสตร์ศีรษะคอและเต้านม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุภกรโรจนนินทร์ครับสวัสดีครับหมอครับ และสุดท้ายนะครับรองอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยนะครับแพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมลองใช้ดุลพินิจของท่านนะครับวันนี้จะไม่ตัดสินนะครับว่ามันได้ผลหรือไม่ประการใดแล้วก็จะไม่มีการมาเปิดหน้าอก นวดพิสูจน์กันในรายการคือวันนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าจะเอาเหตุผลมาถกกัน ครู่เดียวได้กลับมาครับ กลับเข้าสู่ถึงลูกถึงคนนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาผมถามคุณปุ๊กกี้ตรงไปตรงมาก่อนเลยฮะที่ไปเปิดหน้าอกตบเนี่ยเจตนาให้เป็นข่าวใช่ไหม
เปล่าค่ะ
เจตนาให้เป็นเรื่องใหญ่จะได้ขายของ
ไม่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเตรียมแผนการโปรโมทไว้แล้ว
อืม
เริ่มวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ลงทุนไป
อืม
สิบห้า ล้าน
อืม
คือซื้อสื่อทางทีวี สื่อสิ่งพิมพ์แมกกาซีน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ที่วันนั้นเราไป เหมือนกับว่าสาธิตก็คือเพื่อที่จะพิสูจน์ทราบ คือเหมือนกับว่าเราแส่ไปพิสูจน์ทราบเอง
พิสูจน์เพื่อ
เพื่อให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้ได้ผลจริงๆไม่ได้หลอกลวงประชาชน
อืม
แล้วเราก็ใช้สื่อเป็นเหมือนกับว่าเป็นสื่อกลางให้กับประชาชน
อืม อืม
เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนประชาชนมากกว่าเป็นเหมือนกับว่าตาไปดูว่าเออมันได้ผลจริง
ครับ
แต่ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าสื่อ จะนำภาพพวกนั้นออกไป
อืม อ้าวก็คือเปิดให้เขาบีบให้เขาถ่ายอย่างนั้นก็ต้องให้เขาก็ต้องกะคาดได้อยู่แล้วเนี่ยฮะ
คือวันนั้นเป็นวันที่เหมือนอะไรที่แบบฝันร้ายมาก คือเราไม่สามารถคุมนักข่าว เอ๊ะ ช่างภาพได้เลย
ไม่เขาถ่ายก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาถ่ายไม่ใช่เหรอคุณสุเทพอยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่ครับ
เออทำไมเขาเขาถ่ายพับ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 
แต่เราก็ ช่วงที่เราเชิญเราก็มีหนังสือจดหมายเชิญว่าเราสงวนสิทธิ์ขอสงวนสิทธิ์ในการถ่ายภาพ
อืม
เราขอสงวนสิทธิ์ในการถ่ายภาพเลย
มีมีหลักฐานไหมฮะ
มีฮะจดหมายเชิญมีครับผม
อ่า
จดหมายเชิญมีหมายเหตุข้างล่างบริษัทขอสงวนสงวนสิทธิ์ในการถ่ายภาพรับเฉพาะด้วย
อืม ฮะ
แล้วก็มีช่างภาพคนเราไม่รู้ว่าเป็นฉบับไหน
อืม
ตะโกนให้ถ่ายดึงเสื้อออกนมปลอมเปล่าของปลอมเปล่า มันคุมไม่อยู่ตอนนั้น ผู้ชายประมาณหกสิบกว่าคน ที่เป็นช่างภาพ
มันแถลงอะไรทำไมสื่อถึงเยอะขนาดนั้น
ผมก็ไม่ทราบว่าผมเชิญสื่อ
นี่แถลงเรื่องการเมืองใหญ่ๆสื่อยังไม่เยอะขนาดนั้นเลยนะฮะ
ก็ผม ผมผมก็ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้
คือไปเชิญว่ายังไงฮะบอกว่าจะมีการสาธิต
รับใช้คำว่ารับ
รับสาธิตพิสูจน์อะไรฮะ
สาธิตพิสูจน์พิสูจน์ให้เห็นว่าครีมนี้ไม่ได้โฆษณาเกินจริง
พิสูจน์อะไรบอกเขาหรือเปล่าว่าจะมีมีการนวดหน้าอกมีอะไรยังไง
บอกครับ บอกบอกมีการสาธิตนวดหน้าอก
อ่า คือปกติเนี่ยผมเข้าใจว่าเวลาการแถลงเรื่องสินค้าเนี่ยมันก็จะมีนักข่าวสายธุรกิจ อย่างเช่นเราจะเปิดตัวสินค้ากขคก็จะมีนักข่าวสายธุรกิจไปไปทำข่าวซึ่งก็จะเป็นคนกลุ่มหนึ่งไม่ได้เยอะแยะขนาดนี้
นี่มีครบหมดเราก็เลยงงทั้งหน้าบันเทิงทั้งหน้าการตลาด
อ่า ผมก็ต้องถามตรงๆคือ ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจให้มันออกไปอย่างนั้น
ถ้าตั้งใจออกผมคงไม่จัดชั้นที่สิบสี่หรอก
ฮะ
ถึงขึ้นไปละยากลำบากมาก
ไม่เกี่ยวเนี่ยฮะสิบสี่หรือชั้นล่าง ใช่ไหมฮะคือเห็นเห็นสื่อเนี่ยถ่ายภาพอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็รู้อยู่แล้วมันต้องออกไปเป็นข่าว
แต่ช่วงนั้นคุมไม่ได้คือช่วงช่วงก่อนมาเนี่ยนางแบบเดินออกมายังมีเสื้ออยู่แล้วบังเอิญผมติดนักข่าว นักข่าวญี่ปุ่นสัมภาษณ์ผม
อืม
ผมก็ลงจากเวที
อืม
คุณปุ๊กกี้ก็อยู่
ครับ
ก็เลยเหตุการณ์เนี่ยผมอย่างเงี้ยถ้าพูดไปถึงเป็นการแก้ตัวผมขอโทษประชาชนแล้วถ้ารู้ว่าจัดแล้วเกิดเหตุการณ์นี้พวกผมไม่ทำผมอยากอยู่เงียบๆในสังคมอยากกินข้าวริมถนนได้อะไรได้โดยที่คนไม่ต้องมานั่งประณาม
อืมแต่ก็คือมัน อาจจะมีคนบอกว่าเนี่ยก็คือเจตนาที่จะให้เป็นข่าวใหญ่แล้วคนก็จะได้ไปซื้อสินค้าคือเจตนาให้เป็นข่าวใหญ่จะได้ขายของ
คุณสรยุทธ์นะอย่างนั้นผมลงทุนไปสิบห้าล้านวันที่ วันที่หนึ่ง
ฮะ
ที่ซื้อสื่อวันที่สองผมจัดงาน
อืม
grand opening สินค้าที่เมเจอร์
ฮะ
วันนั้นเป็นวันที่ผมนวดจริงๆมีห้องกระจกมีห้องอะไรที่จะให้สื่อทำ
อืม ฮะ
มันพลิกอุตลุดกันหมดทุกอย่าง
อืมอืมครับแต่มันใครจะไปคิดว่ามันอาจจะไม่ถึงเรื่องขนาดนี้ผมย้อนกลับมาที่คุณปุ๊กกี้ วันนั้นเป็นยังไงตกลงไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิด
คือเหมือนกับว่าเราจะนวดสาธิต แต่ว่าเราจะสงวนเวลาตอนถ่ายภาพ คือจะให้ถ่ายภาพต่อเมื่อนางแบบมีเสื้อปิด
อืม
แต่ทีนี้พอถอดแล้วทุกคนลุกขึ้นแล้วก็ถ่ายเลย
อืม
ซึ่งเราก็ห้าม แต่ห้ามไม่อยู่แล้ว
อืม
แล้ว ที่แบบว่าสลดก็คือคุณมีสุขกระโดดข้ามมาห้ามเพราะว่ามีนักข่าวเหมือนกับว่า
อืม
จะขอจับดูว่าเด้งจริงไหม
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายฮะคุณมีสุขถึงก็โดดไปว่าขอใช้สิทธิ์ความเป็นผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
โอ้ยมีนักข่าวเถื่อนขนาดนั้นเหรอฮะ
ถ้าจะจับขอให้นักข่าวขอให้นักข่าวสุภาพสตรีจับเท่านั้น
ฮะ
ก็เนี่ยผมถึงบอกเลยทางบริษัท เสียใจมากที่ทำให้คุณมีสุขที่ต้องเสียต้องเสียสละไม่รับรางวัลเนี่ย
มีถึงขนาดมีนักข่าวไปเป็นผู้ชายไปขอบอกขอจับพิสูจน์อย่างเงี้ยเหรอฮะ
จริงครับ ใช่ก็คุณมีสุขถึงกระโดดขึ้นไปเลยนะ
อ่า
ขึ้นเวทีจับไมค์แล้วว่าขอใช้สิทธิ์ความเป็นลูกผู้หญิงจับไม่ได้ถ้าจะจับให้สื่อ
ฮะ
สุภาพสตรีจับ
อ่าแต่ว่าเข้าไปถึงเนี่ยก็คือตกลงยังไงแน่คือคุณปุ๊กกี้ยืนยันว่าคือก็ตั้งใจจะเปิดแต่ตอนเปิดจะไม่ให้ถ่าย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดบอกไม่ตั้งใจเปิดเดี๋ยวผมก็ถามอีกแหละว่าถ้าไม่ตั้งใจเปิดจะติดสติ๊กเกอร์ ที่หัวนมเอาไว้เตรียมเอาไว้แล้วทำไม
คือเสื้อมันบางใช่ไหมเรากลัวเหมือนกัน
ฮะ
ถ้าไม่ปิดเนี่ยมันก็มองเห็นเราถึงปิด
อ่า
เราถึงปิดไว้ผมสั่งสั่งลูกน้องผมให้ปิดไว้เกิดผ้ามันหลุดหรืออะไรนวดแล้วมันมันนั่นขึ้นมามันเป็นเรื่อง
ตกลงทางนี้บอกว่าเตรียมจะเปิดไหมฮะ
ไม่เตรียมฮะถึงจะเปิดก็ไม่ให้สื่อถ่ายเพราะผมถึงเขียนไว้นะว่าผมห้ามถ่ายบริษัทสงวนสิทธิ์ในการถ่ายภาพลับเฉพาะสงวนสิทธิ์เลย
อ่า ฮะแล้วตกลงตอนนั้นก็เปิดตกลงคุณปุ๊กกี้บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ เขาเรียกอะไรฮะ เตรียมจะเปิดแต่ไม่จะไม่ให้ถ่าย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้องสาธิต ให้เห็น
อืม
ว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้ได้ผลจริงภายใน สิบห้า นาที
ฮะ คือสื่อเนี่ยมันก็ไม่ใช่หมอ ทำไมถึงคิดว่าจะให้สื่อเป็นคนไปบอกกับสังคมว่าเอ้ยมันเด้งจริงมันกระชับจริงมันอะไรยังไงจริง
เพราะคิดว่าสมัยนี้รู้สึกว่าสื่อมีอิทธิพลต่อประชาชนมาก
ฮะ
แล้วเหมือนกับว่า เราไม่ได้เหมือนกับว่าใช้สื่อเพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของเราดัง แต่ว่าเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนประชาชน
อืม
มาดูว่าโอเคนวดแล้วมันคือมันได้รูปที่สวยจริง
อืม
แต่ว่า ผลที่ได้รับก็คือสาหัส
อืม
มาก
อ้าวไม่แน่นะฮะอาจจะมีคนบอกว่าคนรู้จักครีมนี่เยอะขึ้นก็ได้นะครับ
ก็รู้จักค่ะ แต่ทีนี้ก็ผลเสียของมันก็มี คือตอนนี้เราโดนอายัด
อืม
บรรยาย
ของโดนแจ้งความดำเนินคดีอะไรมากมายค่ะ
ฮะ ฮะ แล้วจนกว่าคดีจะจบเนี่ยก็ยังขายไม่ได้นะครับตรงนี้ชัดเจนนะฮะ
พูด
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยวันที่สองนี่ก็ทำไม่ได้แล้ว
วันที่สองคือแค่เป็นเปิดตัวค่ะ
ก็ผมคิดว่าคงก็เปิดเปิดแกนนี้แนะนำตัวขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาก็เปิด
ก็จะเปิด
ก็เปิดแกน opening แนะนำสินค้าไม่มีฮะก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้
แล้วจะมีการเปิดหน้าอกมานวดอะไรกันอย่างนี้ไหมฮะ จะเปลี่ยนผู้หญิงเป็นเอาอายุมากขึ้น
เราคงไม่ท้าทายอำนาจรัฐนะฮะเราเป็นบริษัทเอกชนเล็กๆบริษัทหนึ่ง
อืม ไม่มีแล้วนะฮะ
ไม่มีให้ยืนยันว่าไม่มี
ก็คือจะอยู่ในเสื้อ
ก็ไม่มีนางแบบไม่มีอะไรด้วยไม่มีไม่มี
เออ ฮะทีนี้
แนะนำสินค้าอะไร
อ่าทีนี้อ่าทางนี้เป็นผู้ที่ผู้ผลิตอ่าผู้จัดจำหน่ายมาก่อนถูกไหมฮะคุณปุ๊กกี้เนี่ยเข้ามาทีหลังใช่ไหมครับ ทำไมถึงไปมั่นใจแล้วถึงต้องเอาตัวเข้ามา อะไรนะฮะมาค้ำประกันรับประกัน หรือว่าเพียงแค่ว่าเขาให้ถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
คือ ที่มั่นใจก็คือเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ วันที่เขาติดต่อมาก็บอกว่าไปลองนวดดู
อืม
ก็ไม่อยากไปไม่เชื่อ เพราะว่าเราได้ผ่านการทดสอบผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพราะเรามีปัญหาเรื่องหน้าอกจริง
ครับ อืม
ก็ลองใช้มาก็รู้สึกว่าไม่ได้ผล พอทางนี้ติดต่อมาก็ไม่เชื่อ
อืม
ไม่ไปเกือบเดือน ตื้อจนแบบว่าอะไปก็ได้ ก็ไปนวด ก็ตะลึงว่าโอเค เชื่อละว่ามันได้ผลจริงๆ
อืม
ทีนี้ตอนแรกก็ว่าจะเป็นแค่พรีเซนเตอร์รับค่าตัวไปแล้วจบกัน
ครับ
แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเรามองเห็นว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยคือทำในเมืองไทยแท้ๆแต่ว่าไม่ได้ขายในเมืองไทย
อืม
มันน่าจะไปได้สวยในเมืองไทย
ครับ
ก็เลยมาคุยกันว่าเรามาเปิดตลาดในเมืองไทยดีกว่า ทางเจ้าของจริงเขาก็แบบไม่ค่อยจะอยาก เพราะว่ารู้ว่ามันต้องมีปัญหาแน่นอน อย่างที่เราเจอกันตอนนี้
อืม
แต่ว่ากี้คิดว่ามันไม่มีอะไรยากเกินไป
อืม
ก็ลุยค่ะ
อ่าอ่ะลุยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะกลับมาถามตรงนี้ก่อนนะฮะ คุณสมบัติของครีมนี้เนี่ยมันเป็นยังไง อ่ะคุณปุ๊กกี้บอกมา
คุณสมบัติ
ที่บอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้ว
คือไม่ใช่ทำให้เพิ่มขนาดนะคะ ทุกคนจะเข้าใจว่าต้องทาครีมตัวนี้เพื่อให้หน้าอกใหญ่ ไม่ใช่แต่ว่ามันจะทำให้หน้าอกที่หย่อนคล้อยมากหรือว่าน้อยก็ตาม
อืม
ทำให้กลับสู่สภาพเดิม
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าบำรุงผิว แล้วก็ฟื้นฟู
อืม
ผิวหน้าอกที่เหมือนกับว่าเราเดินเนี่ยแรงโน้มถ่วงถ่วงของโลกเนี่ย แล้วน้ำหนักของหน้าอกอะมันก็ทำให้แบบว่าหย่อนคล้อยได้
อืม ครับ อืม ก็คือทำให้มันที่หย่อนคล้อยให้มันเต่งตึงกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ผิวหนังก็ให้มันชุ่มชื้น
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
แล้วก็ด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี
อ่าอันนั้นเดี๋ยวมาว่ากัน อันนี้คือคุณสมบัติ อย่างที่คุณปุ๊กกี้เชื่อว่าจริง
ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่ะจากที่ผมกลับมาถามอ่ะคุณหมอเพ็ญนภาก่อนฮะ เป็นไงฮะ ฟังข่าวนี้ฟังสรรพคุณแล้วในฐานะที่หมอแล้วมันใช้กวาวเครือ แล้วเขาบอกใช้นาโนเทคโนโลยีด้วย คุณหมอเพ็ญถามจริงๆดูเรื่องนี้แล้วคิดยังไง
คือดิฉันก็คิดถึงความผิดพลาดซ้ำซากของระบบธุรกิจด้านผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะคือว่าเรามาย้อนดูกรรมวิธีก่อนนะ
อืม
process กระบวนการเนี่ย <coughs> ในการที่จะเปิดตัวสินค้าเนี่ยแทนที่จะเป็นเรื่องของ demonstration หรืออะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะมันควรจะเปิดตัวด้วยข้อมูลทางวิชาการ
ครับ อืม
แล้วก็การพิสูจน์ว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงเมื่อใช้กระบวนการนี้นะคะ
ครับ
<coughs> จำเป็นจะต้องมีงานวิจัย